สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์น้ำยาออฟตันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์นะคะ จากน้ำยาล้างตานะคะออฟตันนะคะ ฟังเสียงจิ้มก่อน อันนี้จะยืดมาก ยืดมากเลยนะคะ น้ำยาออฟตันเราได้หมดขวดลงไปแล้ว เพราะสไลม์สิ่งนี้ ยืดบางมากแล้วก็ยืดมาก ยืดได้ยาวมากเลยนะคะ จิ้มฟินด้วย จิ้มบนมือไม่ค่อยฟิน นี่นะคะอายไปตัดผมมาแล้วค่ะ จากที่ยาวๆเหมือนคลิปก่อนๆนะ ตัดเหลือสั้นมากเลย ตัดผมไปบริจาคนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ กับสไลม์น้ำยาออฟตันน้ำยาล้างตาค่ะ บ๊ายบาย วันนี้ก็ขอลาไปก่อนกับสไลม์น้ำยาออฟตันนะคะ